กว่า 700 กิโลเมตร จากสมุทรปราการ มาจนถึง ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี กับสุดยอด crv g2 คันนี้ ไม่น่าเชื่อครับ รถเกือบจะ 20 ปีแล้ว วิ่งต่อเนื่อง 10 ชั่วโมง เครื่องยนต์ยังใช้งานได้ตามปกติ นี่ก็คือรถที่ผม รับเข้ามาใหม่ๆสดๆแล้วก็วิ่งทดสอบด้วยตัวผมเองอีกเช่นเคย มันสุดยอดมากๆครับ กับเช้าวันที่ 19นะครับเช้าวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายนเวลาประมาณสัก 7:05 น.กับ crv g2 สีบรอนซ์เงินคันสวยๆคันนี้ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆของ ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตำบลแห่งนี้ก็ เป็นตำบลเล็กๆของอำเภอเขมราฐ อยู่บนถนนชยางกูลมุ่งหน้าไปทาง จังหวัดอุบลราชธานี ครับสำหรับ รถคันที่ผมขับมาคันนี้ นะครับวันนี้ผมก็บรรทุกสัมภาระประมาณสัก 100 กิโลกรัมแล้วก็ ผมมากับลูกชายของผมแล้วก็แม่ใหญ่ของผมก็คือบรรทุกทั้งสัมภาระทั้งผู้โดยสารรวมๆแล้วก็ประมาณ เกือบๆ300 กิโลกรัม ในส่วนของการใช้น้ำมันก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งนั่นก็คือวิ่งต่อเนื่อง 10 ชั่วโมงไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นี่ก็คือเสียงสดๆบรรยากาศสดๆนะครับก็ให้รู้ให้เห็นกันท่านใดที่หลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบ อยากจะได้รถในฝัน Honda crv g2 เอาไปไว้ใช้งานเอาไปไว้สร้างความสุขไม่อยากติดหนี้ไม่อยากมีภาระไม่อยากจ่ายค่างวดอยากจะมีความสุขในช่วงบั้นปลายของชีวิต อย่าลืม นะครับอย่าลืมติดตามในช่อง YouTube รถมือสองรถในฝันของผมหรือติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 085 230 7997 ครับรถคันนี้ หลังจากผ่านการตรวจสอบแล้ว ผ่านการทดสอบผมแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบที่อู่ จากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างและระบบเกียร์อีกครั้งหนึ่ง ยังไงถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่ผมแจ้งไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป รถมือสองรถในฝันรถบรรสุข ขอพลังนั้นจงอยู่คู่กับคุณ